สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฉต่อเนื่องสาวปริศนาเตรียมพังงานแต่งดาราสาวเข้าขาการเปิดโป๊ะดาราสาวโลกสองใบเพิ่มอีกหลังพิธีกรพจน์เอิร์กแอนนาในรายการแซ่บ108ทางช่อง8ได้เกริ่นไปเมื่อวานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตกระหึ่มตามหากันให้วุ่นว่าดาราสาวคนนี้เป็นใครวันนี้เปิดข้อมูลลับเพิ่มอีกหลังรู้มาว่าพ่อแม่ฝ่ายชายให้ท้ายเมียยืนหนึ่งที่คบหากันมาก่อนถึง7ปีแถมซ้ำแอนนายังแฉเพิ่มยังมีพิธีกรสาวชื่อดังรุ่นเดียวกับพี่เอิร์กพรหมพรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมีโลกสองใบแอนนาบอกว่ามีหลายคนสงสัยนะคะว่าดาราสาวทราบหรือเปล่าว่าฝ่ายชายมีแฟนลับๆที่คบหากันอยู่ถึง7ปีเอิร์กบอกว่าแล้วรู้ไหมคะแอนนาบอกว่ารู้สิคะแต่เพิ่งมาทราบได้ไม่นานและดาราสาวคนนี้ตกอยู่ในสถานะน่าสงสารมากๆเพิ่งมารู้ตอนที่ทำอะไรไม่ได้ด้วยแบบว่าฉันรักเขาไปแล้วและได้ข่าวมาว่าแฟนคนแรกของฝ่ายชายได้รับการทรีตเป็นอย่างดีจากพ่อแม่ของฝ่ายชายและบอกแฟนเก่าว่าอย่าเพิ่งเลิกนะเพราะเธอคบมาก่อนตั้ง7ปีแล้วเอิร์กบอกว่าอารมณ์พ่อแม่ให้ทายใช่ไหมเพราะครอบครัวฝ่ายชายก็ยอมรับแฟนคนแรกเหมือนให้กำลังใจว่าอย่าไปไหนต้องอยู่นะแอนนาบอกว่าคืออย่างนี้นะคะผู้ชายคนนี้คบกันกับแฟนคนแรกมาได้5ปีแล้วเพิ่งมาเจอดาราสาวท่านนี้ได้2ปีดาราสาวก็ไม่รู้ว่าผู้ชายมีผู้หญิงอื่นอยู่เพราะฝ่ายชายไม่บอกอะไรบอกว่าจะเลิกแต่ไม่เลิกสักทีจนเลยเวลามา2ปีก็รักไปแล้วเอิร์กบอกว่าได้ข่าวว่ารักมากด้วยเพื่อนๆเตือนกันไปแล้วแต่ว่ารักไปแล้วค่ะเลยไม่ฟังใครพจน์บอกว่ารู้มาว่าเมียเก่ารู้ว่าฝ่ายชายไปกับผู้หญิงอื่นถึงกับเผาเสื้อผ้าทิ้งไปเลยเอิร์กบอกว่าแล้วที่เมียเก่าบอกว่าฉันจะไปแหกอกที่งานแต่งอีกถ้าแต่งกันจริงๆกับเมียที่เป็นดาราฉันจะไปแหกอกที่งานแต่งและได้ข่าวว่าฝ่ายชายสงบศึกกับเมียหนึ่งไปแล้วพจน์บอกว่าผู้ชายบอกว่าใจเย็นๆสิเดี๋ยวฉันไปจดทะเบียนด้วยแล้วผู้ชายคนนี้อยู่แถวไหนรู้ไหมอยู่คอนโดแถวย่านที่ขายเสื้อผ้าเยอะๆน่ะไปดูกันเอาเองแอนนาบอกว่าจริงๆที่มาเล่าวันนี้คือแฟนคนแรกถ้ารู้ว่าผู้ชายกับดาราสาวเขาไปไกลกันมากแล้วกำลังจะแต่งงานก็ควรจะเลิกนะไม่ควรเห็นแก่อะไรทั้งสิ้นคือเรามองว่ามันแปลกถ้าคุณยอมรับทั้งสองคนที่เขาคบกันมาได้นานแล้วแต่มาบอกทีหลังว่ารอให้เขาแต่งงานกันแล้วจะไปแหกในงานแต่งพจน์บอกว่ารู้มาว่าฝ่ายชายที่จะแต่งงานกับดาราสาวก็เพราะเรื่องธุรกิจด้วยผู้หญิงมีชื่อเสียงและมีตังค์ด้วยเอิร์กบอกว่าฝ่ายชายเขาไปคุยกับฝ่ายแฟนคนแรกว่าไม่ต้องไปแหกเดี๋ยวจะให้ที่ดินด้วยไม่ต้องไปรังควานงานแต่งจะไปจดทะเบียนกับแฟนคนแรกที่ต่างจังหวัดด้วยให้ที่ดินอีกด้วยแอนนาบอกว่าจะโหดไปไหมกับดาราสาวอ่ะฉันอยู่ทีมดาราสาวได้ไหม เรื่องนี้มันยิ่งกว่าละครอีก เรื่องราวยังมีให้พิธีกรเมาส์ต่อกันอีกเยอะ แต่แอนนาแอบแฉเพิ่ม จบกรณีดาราสาวโลกสองใบแล้ว ตอนนี้ยังมีพิธีกรสาวท่านหนึ่งที่กำลังมีโลกสองใบอีกด้วย โหดกว่าของดาราสาวอีกนะ ยอมเป็นรองเพราะเงินจริงหรือเปล่า และพิธีกรสาวคนนี้ พี่พศก็รู้จักเป็นอย่างดี ควงไปไหนต่อไหนกันตลอด แต่ฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้ว และบอกว่าอยู่รุ่นเดียวกันกับพี่เอิร์กพรหมพรอีกด้วยต่างหาก และบุคลิกมั่นใจมาก ซึ่งจะเป็นใครก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ